โอ้โห ทุกคนครับ ประเทศไทยเราโคตรสุดยอด โคตรเนื้อหอมเลย หลังจากกองกิจการภาพยนตร์และวิดีทัศน์ ได้รับเลือกเชิญเข้าร่วมงาน Shooting Location Marketplace ที่สเปน เป็นการเจรจาเชิงรุกตั้งเป้ากองถ่าย จะถ่ายทำในประเทศไทยเพิ่มขึ้น ทั้งจากสหรัฐ สหราชอาณาจักร และสเปน ต่างตัดสินใจเข้ามาถ่ายทำในประเทศไทยนะครับ งบประมาณรวมเนี่ยกว่า 2,300 ล้านบาท นับว่าเป็นที่โด่งดังมากๆนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ประเทศไทยเราก็ถือว่าเป็น location ให้กับซีรีส์ดัง ให้กับภาพยนตร์ฮอลลีวูดมาหลายเรื่องแล้วด้วย เดี๋ยวเราติดตามฟังรายละเอียดชัดๆ กับแอดมินและคอมเมนต์ไปพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TNS Thailand Now หากใครชอบเรื่องราวสไตล์แบบนี้นะครับ ในการนำเสนอแบบนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป จากที่แฟนเพจ TFO Thailand Film Office นะครับ ได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับกองกิจการภาพยนตร์ ได้มีการบุกงาน Shooting Location Marketplace ณ เมืองบายาโดลิดสเปนนะครับ เจรจาเชิงรุกตั้งเป้าดึงกองถ่ายต่างประเทศ เข้ามาถ่ายทำในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น และกิจกรรมนะครับเกิดขึ้นระหว่างวันที่ 15 ถึง 16 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมา เป็นการเจรจาเชิงรุกกับผู้กำกับ ผู้อำนวยการการสร้างภาพยนตร์ และผู้จัดหาสถานที่ถ่ายทำจากทั่วโลก โดยผ่านการนัดหมายล่วงหน้า จากผู้ที่มีความสนใจประเทศไทยในการเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องต่างๆ งานดังกล่าวครับถูกจัดและเปิดโอกาสให้ Film Commission จากประเทศต่างๆเนี่ยได้เข้าร่วมเจรจากับกลุ่มเป้าหมายที่มีอำนาจตัดสินใจโดยตรง โดยประเทศไทยเราได้เข้าร่วมในงานนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ซึ่งได้รับเชิญจากผู้จัดงาน เนื่องจากกระแสความโด่งดังของซีรีส์ The White Lotus Season 3 ในปัจจุบันที่มาถ่ายในประเทศไทย และไทยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางยอดนิยม ด้วยความพร้อมทั้งด้านของสถานที่การถ่ายทำที่หลากหลาย ทีมงานมืออาชีพ สตูดิโอและอุปกรณ์ที่ได้รับมาตรฐานสากล รวมถึงมาตรการ Film Incentive ที่คืนเงินให้กับกองถ่ายต่างประเทศ ในช่วงที่ผ่านมาครับประเทศไทยยังได้รับเลือกให้เป็นสถานที่ถ่ายทำของกองถ่ายจากสเปน ในชื่อเรื่อง Billionaire Bunker ซึ่งมาลงทุนถ่ายทำในกรุงเทพและชลบุรี โดยกองถ่ายชื่นชมความงามของสถานที่ถ่ายทำทีมงานชาวไทยมีความเชี่ยวชาญ รวมถึงการอำนวยความสะดวกจากหน่วยงานภาครัฐ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของความสำเร็จ ที่สะท้อนให้เห็นถึงภาพลักษณ์ของประเทศไทย ในฐานะ Your Cinema Paradise หรือสวรรค์แห่งภาพยนตร์ของคุณ ผลจากการร่วมงานในครั้งนี้ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมาก สามารถทำให้ผู้สร้างภาพยนตร์จำนวน 5 ราย จากสหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร และราชอาณาจักรสเปน ตัดสินใจเข้าร่วมถ่ายทำในประเทศไทยในปีหน้า ในปี 2569 ครับ งบประมาณรวมกว่า 2,300 ล้านบาท โดยส่วนสำคัญของการตัดสินใจเกิดจากมาตรการ Incentive ที่ดึงดูดใจ และทีมงานไทยที่มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับในระดับสากล นอกจากนี้นะครับการเข้าร่วมยังถือว่าเป็นโอกาสสำคัญในการเผยแพร่ภาพยนตร์ของประเทศไทย ในฐานะประเทศที่มีความพร้อม และเป็นมิตรต่อกองถ่ายจากทั่วโลก ภายใต้นโยบายของกรมการท่องเที่ยวที่มุ่งผลักดัน ให้ประเทศไทยก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางของการถ่ายทำภาพยนตร์ในภูมิภาคเอเชียอย่างแท้จริง โอ้โห นี่คือเรื่องราวที่เป็นอะไรที่มันวิเศษมากนะครับ ที่ต่างชาติเขาเลือกให้ประเทศไทยเนี่ยคือ location ในการถ่ายทำภาพยนตร์ มีถึง 5 รายเลยนะครับสำหรับการไปร่วมกิจกรรมนี้ ก็จะมีมาตามมาอีกแน่นอนนะครับในอนาคต แต่ที่แน่ๆเนี่ย5รายมีมาถ่ายในประเทศไทยในปี 2569 แน่นอน และงานนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่เขาเชิญไทยไป อาจจะเป็นเพราะว่าในช่วงปี 2 ปี 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยถูกเลือกให้เป็น location ในการถ่ายทำซีรีส์ดัง ภาพยนตร์ชื่อดังฮอลลีวูดอะไรแบบนี้มาอย่างมากมายนะครับ เลยทำให้คุ้นหูคุ้นตาแล้วก็กลายเป็นสถานที่ที่พวกเขาเนี่ยอยากจะให้เป็น location ปรากฏในฉากภาพยนตร์ในซีรีส์ของเขา เอาละครับ เดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของชาวต่างชาตินะครับ ว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ เกี่ยวกับประเทศไทยเราเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ ถ่ายทำซีรีส์เรื่องต่างๆล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่โด่งดังกันทั้งนั้นนะครับ ติดตามพร้อมๆกัน คอมเมนต์แรกนะครับบอกว่า ประเทศไทยสมควรได้รับการยอมรับจริงๆ เพราะมีสถานที่ถ่ายทำที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลย คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า ดีใจที่ประเทศไทยเริ่มได้รับการยอมรับในวงการภาพยนตร์ ประเทศที่มีบรรยากาศที่เหมาะสมกับการถ่ายทำจริงๆ มุมมองต่อมาครับ ฉันไปเที่ยวประเทศไทยทุกปีและเคยคิดกับตัวเองว่าสักครั้งประเทศไทยจะกลายเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ชื่อดังทั่วโลก คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า การตัดสินใจที่ชาญฉลาดมาก รวมระหว่างแรงจูงใจของผู้สร้างภาพยนตร์กับธรรมชาติ location ที่งดงาม เท่ากับความสำเร็จแน่นอน มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ผมเคยทำงานที่ประเทศไทย ทีมงานที่นั่นคือมืออาชีพมากๆ และดีใจที่พวกเขาได้รับโอกาสนี้มากขึ้น มุมมองต่อมานะครับ การถ่ายทำที่กรุงเทพเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากๆ ทุกอย่างเป็นระบบและราบรื่น มุมมองต่อมานะครับบอกว่า นี่แหละคือวิธีดึงดูดวงการหนังระดับโลกออกไปแสดงศักยภาพให้เห็น คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า The White Lotus เป็นการเปิดประตูที่เปิดให้ประเทศไทย ตอนนี้ถึงเวลาที่หนังและซีรีส์อื่นๆ จะตามมาแล้ว คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า สเปนกับไทยร่วมมือกันในวงการภาพยนตร์ มันเป็นประโยชน์กับทั้งสองฝ่ายแน่นอน มุมมองต่อมาครับ เงินลงทุนกว่า 2,300 ล้านบาท ในกองถ่ายต่างชาติรวมทั้งหมดสุดยอดมากประเทศไทย และยังไม่ได้รวมกองถ่ายอื่นๆ ที่จะมาถ่ายด้วยนะ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ไทยกำลังกลายเป็นฮอลลีวูดแห่งเอเชีย อย่างรวดเร็ว การเติบโตที่น่าทึ่งมาก คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า หวังว่าประเทศอื่นๆ จะเรียนรู้จากแนวทางของไทยที่เปิดกว้างเป็นมิตรและเป็นมืออาชีพ มุมมองต่อมานะครับ สโลแกน Your Cinematic Paradise เข้ากับประเทศไทยสุดๆ มุมมองต่อมาครับ ประเทศไทยไม่ใช่มีแค่สถานที่ท่องเที่ยวที่เหมือนกับสวรรค์แห่งการท่องเที่ยว แต่มันเป็นสวรรค์แห่งการถ่ายทำภาพยนตร์ด้วย ไทยนั้นมีครบทั้งทะเล เมือง ภูเขา ไม่แปลกเลยว่าทำไมผู้สร้างหนังถึงเลือกประเทศไทย มุมมองต่อมาครับ ดีใจนะที่ได้เห็นประเทศไทย ไปเป็น location ได้สร้างศักยภาพช่วยผลงานในหนังระดับโลก มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ถ่ายทำในประเทศไทยมันคุ้มค่า แถมการต้อนรับที่นั่นมันไม่มีที่ไหนเทียบได้แน่นอน มุมมองต่อมาครับ ถือเป็นชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ของวงการหนังแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยกำลังเป็นผู้นำจริงๆ มุมมองต่อมานะครับ น่าทึ่งมากที่ไทยผสมผสานวัฒนธรรมดั้งเดิม กับเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการสร้างหนังได้อย่างลงตัว และผู้คนที่นั่นก็เป็นมืออาชีพ มุมมองต่อมาครับ เยี่ยมเลยที่เห็นสเปนกับไทยร่วมมือกัน ในอุตสาหกรรมการสร้างสรรค์ภาพยนตร์ที่น่าชื่นชม คอมเมนต์ต่อมานะครับ ผู้สร้างแต่ละประเทศเป็นประเทศใหญ่ ๆ ทั้งนั้น นี่คือโอกาสที่ดีของประเทศไทยในการโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ สู่ภาพยนตร์ชื่อดังฮอลลีวูด มุมมองต่อมาครับ นี่มันจะช่วยสร้างงาน ดึงดูดนักท่องเที่ยว และเพิ่มชื่อเสียงให้กับประเทศไทย เป็นประโยชน์กับทั้งสองฝ่าย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ไทยพิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งว่ามากกว่าแค่ประเทศการท่องเที่ยว นี่คือศูนย์กลางแห่งการถ่ายทำภาพยนตร์จริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ทีมงานภาพยนตร์ของไทยทำงานกันอย่างมีคุณภาพเสมอ ดีใจนะที่ทั่วโลกเนี่ยได้มองเห็นความงามของประเทศไทยจริงๆ มุมมองต่อมานะครับ เคยไปถ่ายทำสารคดีที่เชียงใหม่ ทุกอย่างนั้นเป็นไปอย่างราบรื่น มันดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมา มุมมองต่อมาครับ การเข้าร่วมงานแบบนี้ แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของประเทศไทยในการพัฒนาเศรษฐกิจสร้างสรรค์ได้เยี่ยมมาก แม้ว่าไทยจะไม่ได้เสนอไป แต่ทางผู้จัดงานเสนอไปเอง อันนี้ยอดเยี่ยมมาก มุมมองต่อมาครับ ไม่ใช่แค่สถานที่สวยงามเท่านั้น แต่คนไทยต่างหากที่ทำให้การถ่ายทำนั้นมันพิเศษมากขึ้น มุมมองต่อมาครับ เป็นก้าวที่ดีมากๆ การร่วมมือกันมันหมายถึงการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมที่ลึกซึ้ง คอมเมนต์ต่อมานะครับ ไทยมีความหลากหลายมาก ถ่ายทำได้ทั้งทะเล ป่า ภูเขา วิวเมืองภายในที่เดียว มุมมองต่อมาครับ คิดว่าผู้สร้างหนังจากฮอลลีวูดหลายคนต้องประทับใจกับสิทธิประโยชน์ที่ไทยนั้นมอบให้แน่นอน มุมมองต่อมาครับ ประเทศไทยนั้นฉลาด พวกเขาให้สิทธิ์กับกองถ่ายที่ไปถ่ายทำในประเทศไทยทำให้มันเกิดประโยชน์ทั้งกองถ่ายและเจ้าของโลเคชั่น สิ่งนี้หลาย ๆ ประเทศควรเป็นเอาแบบอย่าง ก็จบไปนะครับสำหรับเรื่องราวคอมเมนต์ที่แอดมินได้สรุปรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าภาคภูมิใจที่น่ายินดีด้วยนะครับ ที่ประเทศไทยของเรา กลายเป็นสถานที่ถ่ายทำกลายเป็นโลเคชั่นให้กับซีรีส์ให้กับหนังฮอลลีวูดหรือว่าภาพยนตร์ชื่อดังทั่วโลกนะครับ ที่เขาจับจ้องจับตามองให้ประเทศไทยนั้นมั่นอกมั่นใจว่าให้ประเทศไทยนั้นเป็นโลเคชั่นปรากฏในภาพยนตร์ของพวกเขา ก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่เขามั่นอกมั่นใจเลือกประเทศไทย เอาละครับสำหรับเรื่องราวในคลิปนี้แอดมินก็มีมาฝากเพียงเท่านี้ หากใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ ๆ ต่อไป EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ